สวัสดีครับผมมื้อนี้ครับมาพบพ้อกับช่องธวัชชัย ชาแนล คือเก่านะครับมื้อนี้ผมสิพามากินนะครับขนมปังอบนมนะครับราดช็อกโกแลตครับผม
สวัสดีครับ นี่นะครับมื้อนี้มากินนี่นะครับ นี่ ของหวานครับมื้อนี้ นี่นะครับ เป็นคล้ายๆกับขนมปังนะครับ ราดช็อกโกแลตนะครับ แล้วก็ ในเป็นเป็นนมนะครับ เนาะมาครับมากินด้วยกันครับ แกเพิ่นเฮ็ดให้ครับมื้อนี้ เฮ็ดงานนำครับ ตอนเที่ยงครับ ตอนเที่ยงเพิ่นเฮ็ดเองครับ แกมันเฮ็ดมาให้เดี๋ยวลองมากินเบิ่งนะครับแซ่บหรือบ่แซ่บครับ นะครับ ตอนเที่ยงครับ อืม โอเคอยู่ครับแซ่บอยู่ มันก็ติดปากแล้วครับ เนี่ย นี่เป็นตัวแกเป็นเฮ็ดเองนะครับเฮ็ดมาให้ครับ ผักเที่ยงครับ ราดช็อกโกแลต ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็สวัสดีครับ